ก็จะให้ช่วง เก้าโมง เก้าโมงกับบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ จะให้สองเทือนะครับ พี่น้อง ก็บ่ได้ลดจนเปียกแห้งนะครับ พี่น้องเอาแบบให้เพิ่นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีพี่น้องอที่ขาดบ่ได้นะครับ นั่นก็คือนี่แหละครับพี่น้อง ต้องเฮ็ดร่มให้เพื่อนนะครับ พี่น้อง เฮ็ดร่มให้เพื่อนจักหน่อย ที่เฮาบ่ควรมองข้ามนะครับ สำหรับในการเฮ็ดร่มของผมนะครับ ผมก็จะ จะเฮ็ดแค่ฝั่งเดียวนะครับ ผมจะบ่เฮ็ดสองฝั่งนะครับ พี่น้อง อ่านี่ครับผมก็จะเฮ็ดแค่ฝั่งเดียว โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ จะสำหรับเหตุผลนะครับ พี่น้องเหตุผลที่ ผมต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมต้องการให้แสงแดดช่วงเช้านะครับ หกโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะครับเพิ่นจะได้รับแสงแดดนะครับ ช่วงสิบโมง สิบโมงนี่คือ ดวงอาทิตย์ตะเวนนะครับก็จะมาฟังนี่นะครับชิงเฉียงต่ำแล้วนะครับ ก็คือจังได้กับบ่โดนแดดนะครับ จนฮอดเวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ ก็จะบ่โดนแดดครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ ตอกหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเอานี่แหละครับ เอาสแลนมาเลยครับพี่น้องสแลนนี่ครับ วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสแลนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องบ่ได้มีพิธีรีตองหยังหลายนะครับ สำหรับ ในการเฮ็ดนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้องบ่ได้มีลวดลายหยังมากมายนะครับ ครับก็ต้องการให้เพื่อนรับแสงแดดตอนเช้าอย่างเดียวนะครับ ช่วงเช้า ช่วงแลงนี่ก็บ่มีปัญหานะครับช่วงแลงนี่ ช่วงนี้จะมีลมของไผ่นะครับพี่น้อง อ่านี่สังเกตเบื้องนะครับนี่ตอนประมาณเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ บ่แดดครับพี่น้อง ผมจะกันแค่ช่วง อ่าบ่าย อ่าช่วง ผมจะกันแค่ช่วงเก้าเก้าโมงนะครับ เก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบ่ายสามครึ่งนะครับพี่น้อง อ่าบ่ควรมองข้ามครับพี่น้องครับเนื่องจากว่า ทุเรียนแต่ละหม่องก็ อาจจะมาแบบแข็งแรงบ่ทอกันนะครับ ถ้าเพิ่นเจอแสงแดดแห้งๆเพิ่นอาจจะแย่ได้นะครับเฮาก็ กันไว้จักหน่อยก็ดีครับพี่น้อง เพื่อความอยู่รอด เพื่อให้เพิ่นอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เอาแบบง่ายๆ บ่ได้เน้นความสวยงามนะครับเอาแค่ว่า สามารถเป็นร่มได้นะครับแค่นั้นเองนะครับ อ่าแค่นี้แหละครับพี่น้อง บ่ได้มีหยังหลายนะครับ อ่านี่ครับการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเฮ็ดสูงไปเลยนะครับเลยจาก อ่าเลยจากต้นทุเรียนไปประมาณห้าสิบเซนนะครับพี่น้องนี่ครับ ผมจะบังไว้แค่ฝั่งเดียวนะครับ อ่าเทคนิคนี้ก็บ่ได้คิดค้นเองนะครับก็ อ่าได้รับคำแนะนำจากสวนที่เพิ่นเฮ็ดต้นทุเรียนนะครับนี่ครับเพิ่นก็ บอกว่าให้เฮ็ดลักษณะนี้แหละครับ ให้บังไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่าหน้าหนาว อ่าดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นบ่ตรงหัวเฮาดอกครับก็จะเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ ผมก็เบิ่งเบิ่งทิศเบิ่งทางแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อ่าช่วงเช้านี่ก็จะได้รับแสงแดดนะครับเก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เพิ่นก็จะบังตัวนี้อยู่นะครับก็บ่มีปัญหานะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับที่เฮาบ่ควรมองข้ามนะครับ ถ้าอยากให้ทุเรียนรอดนะครับพี่น้องผมก็เลย นำมาเฮ็ดอยู่ที่ สวนผมนะครับ ผมก็อยากให้ทุเรียนที่ผมปลูกรอดนะครับเพื่อจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นกว่าเก่านะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ่ได้มีพิธีรีตองหยังมากมายนะครับพี่น้อง แล้วก็กลางคืนนี่ก็เพิ่นบอกว่าให้ ให้ต้นทุเรียนโดนน้ำค้างจะดีนะครับพี่น้องคือมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ถ้าเขาเอาสแลนมาบังนี่คือเขาจะบ่ได้รับน้ำค้างตอนกลางคืนนะครับอันนี้เพิ่นแนะนำมานะครับจาก ที่เพิ่นเฮ็ดสวนทุเรียนนะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับเทคนิคครับผม ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มาดูแลทุเรียนจังหน่อยพี่น้อง